หลายคนคงเคยเห็นจรวดหลายลำกล้อง หรือ MLRS เป็นอาวุธพื้นสู่พื้นที่มีประสิทธิภาพ ลักษณะของระบบจรวดหลายลำกล้องมุ่งหวังทำลายเป้าหมายเป็นพื้นที่ เนื่องจากจรวดจะมีความแม่นยำต่ำกว่าปืนใหญ่ ต่อมาจึงมีการพัฒนาให้จรวดมีระบบนำวิถี เพื่อสร้างความแม่นยำให้มากขึ้น ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันก็เช่น M270 MLRS ของสหรัฐอเมริกา BM-21 กราดของรัสเซีย สำหรับประเทศไทย กองทัพบกไทยมีจรวดหลายลำกล้องรุ่นแรกเข้าประจำการ คือ YW306 ซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้องขนาด 130 มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนยานเกราะไทย 85 ที่ผลิตในจีน ต่อมาภายหลังการปะทะกับกัมพูชา ในกรณีพิพาทปราสาทพระวิหาร ซึ่งกัมพูชาใช้จรวด BM-21 ยิงต่อสู้กับปืนใหญ่ของไทย ทำให้กองทัพบกไทยจัดหาจรวดหลายลำกล้อง SR4 จากจีน ซึ่งใช้จรวดขนาด 122 มิลลิเมตรแบบเดียวกับ BM-21 เข้ามาใช้งาน หลังจากนั้นมีการจัดหาจรวดหลายลำกล้อง WS-1B จากจีนเข้ามาเพิ่มเติม จรวดหลายลำกล้อง WS-1B ขนาด 302 มิลลิเมตรที่ถูกตั้งชื่อใหม่ว่า DTI-1 ข้อจำกัดของ DTI-1 มีระยะยิงที่ไกลคือ 180 กิโลเมตร แต่ยิงได้เพียงทีละ 4 นัด และมีความแม่นยำไม่มากนัก เนื่องจากจรวดไม่นำวิถี และนำมาสู่โครงการ DTI-1G ที่ทำการจัดหาเทคโนโลยีจรวดหลายลำกล้องนำวิถีจากจีน และจัดหาระบบควบคุมการยิงจากจีนมาติดตั้ง เพื่อให้จรวดมีความแม่นยำ ซึ่งอย่างที่เราเห็นในการทดสอบล่าสุด ที่สนามทดสอบในจีน โดยทำการยิงที่ระยะ 150 กิโลเมตร และเข้าเป้าทุกนัด ประสบความสำเร็จไปด้วยดี